ครับ บุญเลิศ บุญเลิศครับ สวัสดีสายๆเลยพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าตอนสายๆจ้าจ้าสายค่ะคุณในแดดค่ะ แดดพี่น้องแดดแอมเต็มแอมเต็มเลยมันนี่ อะไรเกี่ยวขับแต่อีตูนอยู่หรอก มันแดดเนาะจ้าเนาะ แดดแห้งเนาะจ้า ว่าแม่ว่าหันเกี่ยวอยู่ ของแม่ว่าหันเกี่ยวอยู่ อืม แม่สิได้ออกไปเบิ่งเขาอยู่มัน ตาถาแล้วเบิ่งเขาสุกบ่เป็นพี่น้องนะ ยายร้องเลยสั่ง ยายร้องไห้อยู่เมื่อคืน เฒ่าแล้วก็เบิ่งเขาก็บ่เป็น ก็เลยบอก ไอ้รถออกไปหาเบิ่งเขาแล้วมื้อแลง วันพ่อเกี่ยวหรือยัง แม่ก็สิได้ไปหาเบิ่งเขาแล้วพี่น้องเลย แดดอ่อนๆพุ่นละเข้าแรงพุ่น ฝากบุญรอดไปครับตา สถา สิออกไปหาเบิ่งเขา หาไปหาเบิ่งเก่า นั่นแหละเนาะ อืม <laughs> อะเอาขนมบ่ ตูนมาเอา ตูนมาเอาเร็ว มาเอาเร็ว ตูนมาหาแม่ตูนมาทางหน้าแม่ลูก ยกดากขึ้นเออเออเก่งจังเลยมาเลยมาเลยอ่ะยกมา ยกมา ยกดากมา มาพี่แม่มาทางพี่แม่มาทางแม่พี่แม่ เร็ว มาเอาเอาขนมเร็วเร็ว มาสิพาปีนตกล่องเลย มามามา มาขนมแม่มา มามามาเร็ว มามามาเร็ว มาขนมเร็ว มามานี่มาเอาไอ้อ้ำอ้ำ อ้ำเยอะ มามา มามาเร็วมาเอาขนมเร็ว โอ้ยแม่กินแล้ว กินเบิดกันนะ มามาเอาอะไรมาเอาเร็ว เอ๊ะมาอีก ใกล้ฮอดแล้ว อีก มาอีกแล้ว ถอยหลังถอยหลังหันมาพี่ มา ถอยถอยถอย ถอยไปถอยไปเออ อืม อืมอ่ะเอา <laughs> เขาซอกไงออกมาได้บ้าง มาห้าม มาเร็ว จ้ะ <laughs> แดดปะ น่าแดดปะ มีเหี้ย ยี่หลาแดดปะจุ๋ย อย่าแม่แดดบ่ จ้า รอดทำไมหน้าขาวใสจังเลยลูกใช้อะไร <laughs> ใช้อะไรคะ มักรอด อากุลรอดใส่อย่างนอ มักลาอีแม่ใส่อย่างนอ ใส่ใส่นมเป็นบลูก โอ้ยเดี๋ยวปลาจ้องแม่ไหม ใส่นมบ่ กินแล้วก็เทเต็มหน้าสินมบ่นี่กินแล้วก็เทเต็มหน้าหน้าก็เลยใช้สิทำบ่แล้วก็เลยหน้าใช้ติ เอาเอาเอาอยู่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 หมุนเข้าไปยังแกแล้วมันโอ้ยฮ้อนแดดแดดควงหัว ออกมาเลยแล้ว ออกมาสิคะ ออกมาสิลูกแดดมันจะคั่วหัวเอามันฮ้อนมันฮ้อน ออกมาเร็วๆมันฮ้อนหลายฮ้อนแหง ฮ้อนเด้อจ้าเด้อจ้า จ้ากับข้าวเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ จ้าเด้อเด้อจ้าเด้อเด้อ กับข้าวเด้อจ้าเด้อ มาหยัง มาหยัง
ดีดี
จีจี้ อ่ะขอจบคลิปส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุญรอดด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย